อะไรครับ มามานอนเร็ว ไปเข้าห้องน้ำทำไมหมามีไม่ได้ไปทำอะไรในห้องน้ำ มามานอนกับหมามีมา มาเร็ว นอนนอนกันมา Come come on ทำหน้า มันจะเข้าห้องน้ำทำไมอ่ะ ฮะ หมามียังไม่ตื่น มันยังนอนดึกๆอยู่มาเร็วมาเร็วมา มันยังไม่ลุกน้ำอาบน้ำแปรงฟันหรอก เออ มันยังไม่เช้าเลย จะเรียกมีไปอาบ เรียกมีไปล้างหน้าแปรงฟันละ ยังไม่เช้าเลยครับ <laughs> มานอนมา นอนกับมามีมานอนกับมามีตรงนี้ นอนกับมามีตรงนี้ มานอนใกล้ๆ เออ เก่งครับ เก่ง โอ้ จะเรียกมีไปแปรงฟันแล้ว นี่ยังไม่เช้าเลย <laughs>